กับวันบันเทิงนะคะสำหรับช่วงนี้ไปบุกเบื้องหลังกันดีกว่าพี่เป้สำหรับกองละครค่ะเพชฌฆาตดาวโจร
ครับ อื ม โห
วันนี้จะพาไปดูฉากบู๊กันอีกแล้วนะแต่เป็นบู๊ระหว่างสองหนุ่มนี้ค่ะพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนั่นเองกับโตโน่คนโก้ค่ะ
ครับ โตโน่คนโก้เลยเหรอ
<laughs> เขาโก้ไง
แม่ โอเคโอเคฉากที่เราจะพาไปดูเนี่ยเรียกว่าดำผุดดำว่ายดำผุดดำว่ายเออ
จมน้ำเหรอ
แหมเป็นการฉากต่อสู้สิแต่ต่อสู้กันในน้ำเนี่ยนะจะเป็นอย่างไรไปติดตามดูกันครับ
เอาเหรอเหรอ อ๋อ ค่ะ
จากที่เป็นพี่น้องคู่ซี้กันนอกจอก็ต้องมาไล่ล่าเข่นฆ่ากันเองในละครเรื่องเพชฌฆาตดาวโจรที่ครั้งนี้นักแสดงรุ่นพี่อย่างแท่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมารับบทเป็นสันตินายตำรวจที่ได้รับมอบหมายคำสั่งให้จับตายโจรที่ก่อคดีอุกฉกรรจ์มาแล้วหลายคดีอย่างเล้งที่รับบทโดยโตโน่ภาคิน สำหรับการถ่ายทำในฉากนี้ทีมงานก็ได้ยกกองไปถ่ายทำกันถึงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามและพอไปถึง location หนุ่มโตโน่ก็ไม่รอช้าค่ะขอลงน้ำทันทีเพื่อให้ร่างกายสร้างความคุ้นชินกับพื้นที่ก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำ
โอ้น้ำเย็นไม่ได้เลยนะอาจารย์
ผมไม่มีแม็กก็ได้แล้วไง
ไปอาจารย์แรกไป
โทรศัพท์ออกยังไง
แถวนี้ได้ข่าวว่าปลาตัวใหญ่นะ ระวังโดนต่อนะ
มันไม่ตอดอ่ะ มันง่ำมันง่ำ
และก็ถึงเวลาที่นักแสดงรุ่นพี่ต้องมาเจอกับนักแสดงรุ่นน้องผู้เป็นที่รักก็เลยต้องขอทักทายกันด้วยวิธีนี้ค่ะ
น่าจะออกได้แล้วครับผม
ระวังหล่นใส่หัวพี่
แล้วแก๊งพี่ แก๊งพี่แท่งจะเป็นแก๊งสุดท้ายที่ให้คิวนะครับ
หาเรื่องแกล้งมานานแล้ว
เออนี่รักกันจริงๆใช่ไหมคะเนี่ย
พอแล้วมั้งพอแล้ว ใจเย็นพี่แท่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
ยิงเลยปืนอยู่ในมือไว้ทำอะไร
โอเค
และหลังจากที่นักแสดงรุ่นพี่แสดงความรักต่อนักแสดงรุ่นน้องแล้วก็ได้เวลาซักซ้อมก่อนถ่ายทำจริงแต่ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยค่ะว่าเวรกรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันติดจรวดมาไวซะจนไม่ทันได้ตั้งตัวเลยจริงๆถ้าไม่เชื่อไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
พี่แท่งต้องเอียงสี่สิบห้าองศาพี่ ไอ้พี่แท่งโอ้โหพี่แท่งแกล้งอย่างนั้นแหละ
วิ่งไปอย่างเงี้ยเหรอ
จากทางนี้ครับพี่ไปนี่
วิ่งไปอย่างนี้อ่า
ครับผม
โอ้ยเออ
เอาเท้าข้างๆพี่แท่ง
อย่างนี้นะ
อยู่ที่ก้าวแรก
ข้างเดียว
<laughs>
ถอยหลังไว้ก่อนถอยหลังไว้ก่อนน้ำมัน
ไอตอนเล็กนี่แหละเดี๋ยว มาเลยก็ไปเลย
เทคหนึ่งกล้อง เอ บี ซี
โดยปกติชายไทยก็ ถ้าถ้าจะบทแอคชั่นก็มีอยู่สองทางนะฮะไม่ตำรวจก็โจรนะครับ <laughs> ก็สนุกดีครับก็คงเป็นโอกาสไม่มากเท่าไหร่ที่ผมกับ โตโน่น้องรักเนี่ยจะได้ร่วมเล่นด้วยกันนะฮะพี่ชายน้องชายได้เล่นละครเรื่องเดียวกันก็รู้สึกสนุกแน่นอนเดี๋ยวดูเชื่อเฉือนกันเต็มที่ครับ
ได้ยินนักแสดงฝีมือคุณภาพอย่างพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์การันตีด้วยตัวเองสักขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง กับละครแนวแอคชั่นดราม่าสุดเข้มข้นเพชฌฆาตดาวโจรอดใจรออีกไม่นานทางช่องวันแห่งนี้ค่ะ
<laughs> สนุกเนาะ
มันมากนี่ดูเบื้องหลังมันขนาดนี้เนาะอยากเห็นละครแล้วล่ะเออ
ค่ะ เออเมื่อกี้เดียกับพี่เป้จ้องดูกรรมของพี่แท่งกันใหญ่เลย
ลุ้นให้ตกมา <laughs> ไปแกล้งโตโน่
<laughs> ไม่ใช่สิไม่ใช่บท